สวัสดีครับทุกคนชาว Roblox ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime World Tower Defense นะครับผม คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการรีวิวตัวละครนะครับผม SCR ที่สามารถ Evo ได้เนาะในอัปเดตนี้ อ่า มาดูกันดีกว่าหน้าตามันเป็นตัวละครไหนเนาะนี่จะเป็นตัวละครนี้นะ เรื่องชื่ออาจจะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอ่านชื่อตามในเกมนี่แหละเนาะนี่เนาะนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยว Evo ก่อนละกัน อันนี้ก็ทำ quest ทำอะไรเก็บโทเค็นครบเรียบร้อยแล้ว ด่านค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้วิธีขวาน quest เดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกทีแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ตัวนี้เป็น leader เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอ Evo ก่อนเนาะปึ๊บ มี cutscene อะไรไหม ไม่มีเนาะ โอเคมันพูดอะไรเนี่ย อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อย อ่าเรียบร้อย ดูสิ passive มันคืออะไร SCR อ่าอยู่นี่เจอละ จริง ๆ พิมพ์หาก็ได้นะ จะได้ง่าย ๆ มี manual ด้วยเหรอ โอ้ยมี skill กดด้วยนะเนี่ยทำอะไรได้บ้าง switch passive เพิ่ม damage กับหยุดเวลา สิบห้า วิ สวิสอ๋อเหมือนสลับไปสลับมาได้ตลอดเลยนะเนี่ย อันนี้ สามสิบ วิคูณหนึ่ง damage อ๋อตามเลือดบ้านใช่ไหม base เนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็น passive ใหม่ ยิ่งเลือดบ้านเยอะ ยิ่ง damage แรงเนาะนี่ทุกๆ ห้าแสนจะเพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สิ max สิบห้า มันจะเพิ่มได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอทำไมมันไม่บอกว่าคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรคูณ สิบห้าก็น่าจะสูงสุดอยู่นี่ตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย บี เนาะก็เพิ่มไปที่คูณ สามสิบ ก็จะประมาณนี้ตั้งได้ หนึ่ง ตัว damage เริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่า buff ด้วยหรือเปล่า ดี พี เอส เยอะอยู่นะ อ่านี่ อันนี้รี status แล้วก็สุ่ม buff เล่นๆ ดันได้ buff Honor One มาพอดีก็เลย โอเค ไม่ต้องรีเปลี่ยนละ อ่ะ ดูคร่าวๆก่อน Circle เอ โอ อี เป็น Explosion อ๋อ ตีเป็น dot ก่อนเนาะ ขั้นแรกตีเป็น dot ก่อน แต่ว่าไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มันแค่ยี่สิบห้าเองอะขั้นห้าก็เป็น Circle เอ โอ อี ติด Death Pair ขั้นเจ็ดถึงจะมี skill กด สาม อัน อ๋อ ยังมีต่ออีก อัพไปถึงขั้นสิบอ๋อ ขั้นสิบถึงจะเป็น passive ของตัวนี้เนาะ เลือดบ้าน เดี๋ยวเราเอาตัวฮิวเลือดบ้านไปด้วยดีกว่า จะได้รู้ว่ามันฮิวได้ขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บนึง อาจจะไม่เอาอะไรไปเยอะหรอก เอาแค่ตัวละครมันแหละหลักๆพอ เพราะเราจะรีวิวแค่ตัวมันเนาะ อ่า แล้วก็เอาตัวอะไรที่ฮิวเลือดบ้านได้อีก เน้นตัวฮิว เราจะได้ดู passive มันด้วยเนาะ โอเค ไป โหมด training ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเลย สบายๆ training ไป โอเค เข้ามาแล้ว ส่วนเรื่องชื่อเนี่ย ใครชัวร์เรื่องชื่อก็พิมพ์บอกไว้ด้วยนะ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมาจากเรื่องไหนเนาะ เพราะว่าค่อนข้างอนิเมะมันค่อนข้างเยอะเนาะ อ่ะ ตั้งได้หนึ่งตัว เดี๋ยวมาลอง test กันก่อน เรื่องเพิ่ม damage ค่อยว่ากันที่หลัง ปึ๊บ ไม่มี cutscene อะไรเนาะ อันนี้ buff Honor One นะ damage มันเลยเยอะ ทำไมมี stand ด้วยอ่ะ อ่ะ ติด Explosion เนาะ ก็จะเป็นโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ฮิตในเวลา สี่ วิเนาะ สามารถ stack กันได้เรื่อยๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะตี damage คูณสองด้วย แต่ไม่ใช่คีนะ เป็น super power นะ มีโอกาสที่จะตีแบบแรงสองเท่า แล้วก็มีระเบิด dot ออกมา เห็นปะ พอตีปุ๊บ มันจะติด Explosion แล้วก็ระเบิดทีละแสน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่แสน ก็ประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ เค ประมาณแสนสองแสนสามเนี่ยเนาะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองอัพกันดูดีกว่า ว่าการโจมตีรูปแบบจะเป็นยังไงมั่งเนาะ อ่ะ ขั้นแรกขั้นที่หนึ่งเนาะ ก็ใช้เงิน แปดพันสองร้อย ได้ damage ห้าแสน อ๋อ เพราะว่ามัน Honor One นะเนาะ มันก็เลยได้เยอะ อ่ะ ไม่มีอะไรเนาะ damage เฉยๆ งั้นก็อัพต่อเลยแล้วกัน ขั้นที่สองใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะ แล้วก็ได้ damage หกแสน เอ้ย ใช้เงินไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าได้ damage เยอะอยู่ ยังเป็น Explosion เหมือนเดิม ระเบิดก็จะแรงตาม damage เราขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วมันก็จะ dot ไปเรื่อยๆ อ่า ต่อไปขั้นที่สามเนาะ ก็ใช้เงินหนึ่ง หนึ่งหมื่นสาม แล้วก็ได้ damage แปดหมื่นนะ โอเค ต่อไปขั้นที่สี่นี่เปลี่ยนละ เปลี่ยนท่าทางการโจมตีแล้วนะ แต่รูปแบบการโจมตียังเป็น Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมเนาะ ได้ระยะเพิ่มอีก สี่สิบสอง ด้วย ใช้เงินแค่ หมื่นสามพัน แต่ว่าได้ damage เยอะ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบด้วย ถ้าวงใหญ่ขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่วงเริ่มต้นก็ค่อนข้างที่จะเล็กอยู่นะ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ โอ้ โอเคอยู่อย่างเงี้ย มันจะได้แบบรวบโดนเยอะๆเนาะ ทีนี้ก็เปลี่ยน passive แล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ตีแอร์นะ ติดอาจจะเสียเรื่องตีแอร์หน่อย นี่ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็เป็น Death Pair ละ ก็จะเป็นทำให้มอนติด slow เพิ่มขึ้นเนาะ ถ้าเกิดมอนที่โดน slow อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย deal damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ slow เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ตัวนี้ แต่ไม่ตีแอร์นี่แหละ ติดตรงนี้แหละ อ่ะ ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนาะ แต่ว่าได้ damage หนึ่งล้านเลยนะ บวก damage หนึ่งล้านเลย เงินไม่เยอะ แต่ได้ damage เป็นล้านอะเดี๋ยวมาดูกันว่า damage มันจะสุดที่เท่าไหร่นะ แบบว่าตัว pure ๆติด buff เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ไม่มี buff ตัวอื่นนะ โอเค ต่อไปขั้นที่หกนะครับผม ใช้เงิน สองหมื่นหกพัน แล้วก็ได้ damage ถึง หนึ่งล้านสี่แสนเลยนะ อ้าว นี่ขั้นที่เจ็ดมีละ มี skill แล้วนะ อันนี้เป็น skill หยุดเวลาแล้วก็คูณ damage ให้ตัวเอง ยี่สิบห้า หกล้านคูณยี่สิบห้า สิบห้าวิ หยุดมอน สิบห้าวิ อันนี้เปลี่ยน passive ตัวเอง กดแล้วเปลี่ยนได้เลยเนาะ จาก Death Pair ก็จะกลายเป็นไฟสอง ก็เป็นสาย dot ได้ อันนี้ passive Horror เอ้ย เดี๋ยวดู passive Horror ก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นพวกแบบ slow stun หรือเปล่า slow stun กระตุกอะไรอย่างงี้ป่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่อ๋อ มี Death Pair อยู่ในตัวด้วย แล้วก็ติด buff slow ขึ้นไปอีก โอ้ มอนแทบไม่ได้ขยับเลยนะ แล้วก็มี stun ไปในตัวด้วย ก็คือใช้อันนี้ไปก่อนก็โอเคอยู่ นี่ Horror นี่นะ ใช่ปะอ่าน Holo หรือ Horror อ่า การโจมตีก็จะค่อนข้างที่จะดูแบบเท่ขึ้นนะ มี stand เหมือนเดิม stand ก็จะมีเหมือนเหมือนโลงศพปะรอบตัว อืม ค่อนข้างสวยอยู่ เหมือนดูดวิญญาณเข้าโลงเลยนะ สรุปมันมาจากเรื่องอะไรทำไมมันมี stand ด้วยเนี่ย โอเค อัปเดตขั้นต่อไปกันดีกว่าอ่าต่อไปขั้นที่เจ็ดเนาะไม่ใช่สิขั้นที่เจ็ดบางทีอาจจะพูดผิดแต่แรกเนาะจริงๆตอนนี้มันเราอยู่ขั้นเจ็ดเรากำลังจะเอาไปขั้นแปดเนาะ อาจจะพูดผิดอ่าใช่อาจจะต่อไปเป็นขั้นแปดนะ ใช้เงิน สี่หมื่นเก้าพัน ได้ damage ล้านหกบวกดามระยะอีกสามแล้วก็ลดเวลาการโจมตีลงอีก หนึ่งจุดห้า เนาะอันนี้ค่อนข้างตีนาน อ่าลดลงแล้วอ้าวลดลงอีกเลยนะขั้นต่อไปต่อไปขั้นที่เก้านะใช้เงิน แปดหมื่น ได้ damage เกือบสองล้านเลยนะดูดิ damage จะสิบล้านแล้วอะ แปดหมื่นสามพัน ลดระยะอีกลดเวลาด้วย ไม่ใช่ลดระยะลดเวลาการโจมตีลงเนาะเหลือห้าวิเฮ้ยก็เร็วขึ้นอยู่นะ ค่อนข้างดี แต่ว่าทำไมขั้นสุดท้าย damage แรงแพงจังสุดท้ายยัง รูปแบบการโจมตียังเป็น circle เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าท่าทางการโจมตีนี้เปลี่ยนไปละ น่าจะเปลี่ยน passive ด้วยแหละจากที่ดู ได้ damage ถึง สามล้านสี่แสนเลยนะแต่ว่าใช้เงินแพงเหมือนกันสามแสนอะ อ่าโอเค เปลี่ยนละ เดี๋ยวนะคืออะไรอะ stand เปลี่ยนใหม่เหรอ เฮ้ยมีเสียงพูดด้วย ฮึบ สองสามสี่ห้าแล้วก็ฮิวบ้านด้วยนะอันนี้มันก็ แบบนี้มันก็เพิ่ม damage ให้ตัวเองขึ้นเรื่อยๆเลยสิจนกว่าเลือดบ้านจะครบหนึ่งร้อย บี อ่ะป่ะทุกครั้งการโจมตีมันจะฮิวเลือดบ้านให้ตัวเองเลย อ่ะลองสังเกตดูปึ๊บ อ๋อไม่ใช่ทุกครั้งการโจมตี อ๋อนี่ไง rebirth ห้าแสนทุกๆสิบวิอ๋อเพิ่มเลือดบ้านห้าแสน ทุกๆสิบวิ wave ยิ่งสูง rebirth สิบล้าน อ๋อถ้ามากกว่าห้าสิบ wave จะเพิ่มเลือดทีละสิบล้านเหรอ แล้วมันก็เพิ่ม damage ให้ตัวเองด้วยสิอย่างงี้ แต่ทำไม damage มันไม่เพิ่มอ่ะ มันบอกว่า ห้าแสนเพิ่มหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอ เห็นปะตอนนี้มันก็สิบสามล้าน ทำไม damage มันไม่เพิ่ม มี skill heal ในตัวเองด้วยไม่ต้องพึ่งคนอื่นเลยเงี้ย เนี่ยมันบอกว่าเพิ่มนะ หรือว่าเราต้องเพิ่มเลือดบ้านไปก่อนแล้วเราก็ค่อยกด skill เพิ่ม damage หรือเปล่า อ่ะ คูณสอง give สี่สิบวิ protect อ๋อป้องกันบ้านสี่สิบวิแล้วก็เพิ่มเลือดบ้านสองเท่า อันนี้อะไรอ่ะขออ่านแป๊บนึงนะ หรือว่าเราต้องกด skill นี้หรือเปล่าถึงจะเพิ่ม damage จากที่เราแบบสะสมมาเนาะ โอเค แปล skill นี้มาคร่าวๆก็คือ ลบศัตรูทุกตัวใน map ออกไปชั่วขณะเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ฆ่านะ ไม่ใช่เป็นการฆ่ามอนเนาะ แค่แค่ลบออกไปเฉยๆ เดี๋ยวมันก็กลับเข้ามาใหม่ และอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเลือดสูงกว่า ห้าร้อย คิว ศัตรูจะถูกฆ่าทันทีแต่ เอช พี จะไม่ลดลงเนาะ ต้อง ต้องมี เอช พี เลือดบ้านที่สูงมากจริงๆอะเนาะ ถึงจะสามารถฆ่ามอนได้ ปกติจะเป็นแค่ลบมอนเฉยๆเนาะ ถ้าเลือดบ้านไม่ถึง ห้าร้อย คิวอะ แต่ถ้าเกิดสูงกว่า ห้าร้อย คิว ก็จะคือจะเป็นการฆ่ามอนแทน โอ้โห เล่นยากอยู่นะ จะฮิวบ้านยังไงให้ได้ ห้าร้อย คิว บอสไม่สามารถทำอะไรในช่วงเวลานั้นได้ เป็นการระบุว่า skill นี้มีผลกับบอสด้วย ทำให้บอสไร้การตอบโต้ ทำให้บอส stun เหรอ แต่ต้องลองศึกษาดูเนาะ skill นี้ว่ามันเป็นยังไง หมายถึงทุกๆ หนึ่งร้อย ล้าน ค่า เอช พี พื้นฐานจะเพิ่มระยะเวลาขึ้น หนึ่ง วิ เช่น เลือดบ้านมี หนึ่งร้อย เอ็ม ก็จะได้ หนึ่ง วิ ถ้ามี สองร้อย เอ็ม ก็จะได้ สอง วิเป็นต้น อืม สูงสุด หกสิบ วิ อ๋อ ต่อให้เลือดบ้านเกิน หกร้อย ล้าน หก หกร้อย ล้าน หก บี หก บี สิ ถ้าเกิน หก บี ยังไงก็ได้แค่ หกสิบ วิเหมือนกัน อ่ะ อาจจะต้องลองดูคำอธิบายค่อนข้างงง มันแปลมาแล้วมันแบบซับซ้อนไปหน่อยไง เราต้องลองใช้เองอะเนาะ ว่ามันเป็นยังไง ยังไงเราก็ทำเลือดไม่ถึง ห้าร้อย คิว อยู่แล้วปะ มันเพิ่มเลือดบ้านได้ปะเนี่ย ไม่มีเพิ่มเลือดบ้านนี่หว่า อ้าว เพิ่ม wave ได้ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวนี้เขามีปรับเพิ่ม wave ให้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองเพิ่มเป็นที่ wave ห้าสิบดีดูซิว่ามันจะได้จริงปะ คืน ห้าสิบ wave ก็เลื่อนไปที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้า ดูซิมันจะเพิ่ม สิบ ล้านปะ จาก ห้าแสน ก็อยู่เท่าเดิมนี่ เดี๋ยวต้องเสกมอนมาให้ตี ก็เกิน ห้าสิบ wave แล้วนะ ตอนนี้ ยี่สิบหก ล้าน เพิ่ม ห้า ล้านเหรอ อ่า ใช่ เพิ่ม ห้า ล้าน โอเค แสดงว่าเพิ่มตาม wave จริงด้วย ทุกๆ สิบ วิ ตอนแรกคิดว่าจะเพิ่ม ห้า ล้านซะอีก อาจจะเพิ่มได้ถึง ถึง สิบ ล้านเลยนะ เดี๋ยวลองเพิ่มไปสักร้อย wave เลยแล้วกัน ตอนนี้ สามสิบหก ล้าน ต่อไปก็ต้องเป็น สี่สิบหก นะ ถ้าเกิดเพิ่ม สิบ ล้านอะ โอเค เพิ่ม สิบ ล้าน เพิ่ม ห้า ล้านเท่าเดิม สูงสุดทีละ ห้า ล้านแหละ อ่ะ เดี๋ยวลอง skill skill นี้ดู เดี๋ยวลองเรียกมอนมาเยอะๆเลย เป็นการลบมอนออกจากสนามชั่วคราว อันนี้เพิ่ม damage เพิ่มเลือดบ้าน สี่สิบ วิ อ่ะ ลองกดดูก่อน อ๋อ มีเลือดบ้านอยู่เท่าไหร่ก็จะเพิ่มเป็นสองเท่า แล้วก็ protect บ้านด้วย skill แรกเนาะ ใช้ได้ครั้งเดียว skill นี้ล่ะ damage ไม่ถึงหรอก น่าจะได้ลบมอนอย่างเดียว skill นี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ เป็นการลบมอนออกจากสนามเฉยๆเนาะ แล้วมอนก็กลับมา มันแวบเดียวเองนะ กดปุ๊บ มันก็กลับมาเลย โอเค ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะ ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน เอ้า เดี๋ยวนะ ตัวละครมันหายไปเลยนะเนี่ย มันลบตัวเองเหรอ มันลบตัวเองเหรอทำไมตัวละครมันหายไปเองอะเออแปลกๆละเป็นการลบมอนสละชีวิตตัวเองเหรอเห็นปะเมื่อกี้เนี้ยตัวละครหายไปเลย skill ไม่คูไม่หาย cooldown ด้วยนะก็คือใช้ได้ครั้งเดียวต่อ map แหละโอเคตัวนี้ก็มีประมาณนี้แหละส่วนพวกไอตัวที่เหลือ ไม่ได้ใช้เนาะเพราะไม่คิดว่ามันตัวเองจะฮิวเลือดได้ฮิวเลือดบ้านได้โอเคก็ประมาณนี้แหละ ตัวใหม่อัปเดตนี้ไม่ใช่ตัวใหม่สิตัวเก่าที่สามารถ อีโว เพิ่มได้อีกขั้นหนึ่งเนาะด่านก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาลงนานเหมือนกันอะกว่าจะได้มาก็โหนานอยู่นะ เพราะว่ามันต้องใช้ตัวมันเป็น leader แล้ว damage มันไม่ค่อยพอด้วยถ้ายังไงเดี๋ยวทำคลิปวิดีโอแยกให้ดูต่างหากเนาะสำหรับคนที่ยังติด quest นั้นอยู่ โอเคไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าใครสนใจ ร้านรับฟาร์มร้าน อีโว ตัวละครก็ทักเพจมาได้นะ map Anime World เนาะทักถามสอบถามได้ราคาแต่ละทัวร์ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับของที่ขาดหรือว่า ด่านที่ลงเนาะไปแล้วครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวขอไปเก็บตัวต่อไปก่อนเพราะว่าด่านมันค่อนข้างใช้เวลาในการเล่นนานมาก